สวัสดีครับ พบกับผมนายรถไถซิ่งนะครับ สวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพามาชม เจ้า M7040 นะพี่น้อง ลงงานไถนะพี่น้อง งานพื้นที่ประมาณสัก8 ไร่ครับ พื้นที่ที่ทิ้งไว้นานนะครับ ก็ M7040 คันนี้ก็คันที่เคยถ่ายแล้วพี่น้อง คัน 3,000 กว่าชั่วโมงครับ รถเพิ่งออกมาได้ปีนิดๆครับ คันที่ถ่ายประจำแล้วครับ วันนี้ก็ ลูกชายมาขับแทนครับ มือใหม่หัดขับครับพี่น้อง มาลอง M7040 ครับ ดินนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ พื้นที่ที่ทิ้งร้างไว้นานครับ ก็มาเช่าเพื่อไว้ปลูกอ้อยนะครับ มือใหม่หัดขับครับ ก็มาเจองานไถตัดร่องมันนะครับ ดินเหนียวๆด้วยนะครับฝนตกใส่เมื่อคืนครับ ต้องรีบปลูกแล้วนะครับ ตุลาแล้วนะครับ ทำทันก็ทันครับทำไม่ทันก็แห้งครับ โอ้ เครื่องแน่นนะพี่น้องรถ 3,000 กว่าชั่วโมงครับ ออกเหนียวๆนะครับ มือใหม่นะพี่น้องไม่ว่ากันนะครับ ตามสภาพนางงานครับ โอ้โห ดินเหนียวๆนะ เหนียวด้วยก็ ไถตัดร่องมันไปด้วยครับ ดูดิครับ ก็เพิ่งมาจากทำงานจากนอกใหม่ๆครับ ก็เลยมาจัดเลยนะครับ ลงถังงานไถ1,300เลยนะครับ รอยไถก็ถือว่า ไถเข้าดีอยู่นะครับ วันนี้ผมก็ว่าจะมาถ่ายหน้างานปลูกอ้อยแล้วครับ ผมก็เลยมาขอถ่าย M7040 คันที่ถ่ายประจำนะครับ ที่เคยเช่าที่ข้างๆกันนะครับ M7040 คันนี้ ก็เคยถ่ายตั้งแต่ วันแรกที่ออกมาเลยนะครับ โอ้เจอแบบนี้ก็ลำบากสิครับ เจ้าของเดิมเช่าไว้ปลูกมันก็ไม่ได้ผลผลิตนะครับ ไม่ได้ขุดเลยนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมือครับ ใช้คำว่าเปลี่ยนมือครับ เจ้าของ M7040 คันนี้ก็เลยมาเช่าเพื่อไว้ปลูกอ้อยนะพี่น้อง ฝนตกใส่ทั้งคืนครับ หลังจากฝนทิ้งช่วงมานานนะครับ เมื่อคืนก็ตกใส่ทั้งคืนครับ แน่นอยู่นะครับ เสียงเครื่องครับ โอ้สุดจัดครับ ต้องยกหางช่วยครับเหนียวนะพี่น้องดูดิ ติดผานไปเลยนะครับ ผานไม่หมุนเลยนะครับดูดิครับ น่าจะกินน้ำมันนะครับสภาพหน้างานแบบนี้ครับ โอ้ สุดอยู่นะครับแบบนี้ครับ โอ้แรงดีนะผมว่า70ครับ แรงดีใช้ได้อยู่นะครับ มือใหม่นะพี่น้องมือใหม่โอ้ พื้นที่ก็ ไม่อยากพูดถึงนะพื้นที่ครับ เดินไม่ได้เลยนะครับ พื้นที่ก็ลำบากครับ คับแคบนะครับต้นไม้ก็เยอะครับ จอมปลวกก็มีครับ โอ้ เหนียวนะพี่น้อง เหนียวเหนียวลมๆเลยครับ ก็ขอจัดเป็น2 EP นะพี่น้อง เพื่อให้ดูการทำงานของ รถก็ใหม่คนก็ใหม่ครับ โอ้ เดิมๆก็แรงนะผมว่า ขนาดไม่มีเทอร์โบนะครับยังแรงเลยครับ โอ้มีแต่น้ำนะครับ โอ้ผมเดินถ่ายก็เดินยากนะมีแต่น้ำนะครับ โอ้แบบนี้เหนื่อยเลยนะครับคนขับครับ เพราะว่าพื้นที่ก็เป็นร่องมันเก่านะพี่น้อง แบบนี้ก็เหนื่อยเลยครับ ผมอยากเดินถ่ายใกล้อยู่นะครับแต่ว่าพื้นที่มันเป็นน้ำครับ กล้องก็จะสั่นไปนะพี่น้อง ขออภัยด้วยนะครับ พื้นที่มันเป็นน้ำครับดูดิครับ เป็นน้ำทั้งแปลงเลยนะครับดูดิครับ โอ้ สุดจัดจริงๆครับ ขนาดลดน้ำหนักเยอะๆครับไถนาน ไถไร่ที่มีน้ำได้สบายเลยครับ พี่น้องดูรอยไถดิครับ ไม่ใช่ผม พูดเอานะครับดูดิครับรอยไถครับมีแต่ รอยไถใหญ่ๆเลยนะครับ ในน้ำด้วยนะครับ โอ้ ถือว่าเป็นหน้างานที่ใช้ กำลังรถเยอะพอสมควรครับ มาแล้วนะครับ นี่แหละครับ การถ่ายคลิปก็ไม่ใช่ เรื่องง่ายๆนะพี่น้อง ต้องลงทุนขี่รถมาทั้งไกลนะพี่น้องแล้วก็ ลมๆก็ได้ตามถ่ายนะครับ เพื่ออยากให้พี่น้องได้ชมครับ บรรยากาศที่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ บรรยากาศบ้านๆของเราครับ คนที่ไปทำงานต่างแดนหรือไปทำงานต่างจังหวัดก็ได้ดูคลิปผมก็ มีกำลังใจสู้ต่อนะครับ เพราะว่า อาชีพในฝันแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ บางท่านก็ดูคลิปไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อกลับมาจาก ต่างแดนจะได้มีเงินมา ซื้อรถอยากเป็นเจ้าของรถไถสักคันครับก็เป็นไปได้ครับ ทำงานต่างจังหวัดหรือต่างแดนครับ เพื่อเป็นแนวทางครับผมก็ตามถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดูแล้วครับ รุ่นไหนยี่ห้อไหนครับ ก็รถไถเขาก็ออกแบบมาดีหมดแล้วครับอยู่ที่เราใช้งานนะพี่น้อง ใช้งานด้วยแล้วก็การเปลี่ยนถ่ายของเหลวก็สำคัญนะพี่น้อง เปลี่ยนถ่ายของเหลวต้องทำตามรอบนะครับไม่ใช่ว่า เกินชั่วโมงมาเยอะแล้วก็ไปเปลี่ยนถ่ายนะครับแบบนั้นรถเราก็จะอยู่กับเราไม่ได้นานนะครับ เปลี่ยนถ่ายตามรอบตามอะไรก็ รักษารถของเราไว้ได้นานนะครับ ของเหลวนี่ก็สำคัญเลยนะครับ โอ้เหนียวนะพี่น้องเหนียว โอ้สุดจัดจริงๆครับ เหนียวเหนียวหนืดๆเลยครับ ดูดิครับ โอ้70ก็แรงครับ แรงสั่งได้ครับ โอ้มิดเหมือนกันครับ ยกฐานช่วยนะพี่น้อง ตามหน้างานครับ ก็ขอฝากกดติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ